ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อถึงจุด แห่งธรรมะ รู้แจ้งในสัจธรรมความเป็นจริง ในรูปในนามในธาตุในขันธ์ <coughs> เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนสิ้นอุปทานหลงว่ามีเรา หรืออุปทานน้อยลงเบาบางจางคายลงอวิชชาตัณหาอุปทาน ที่เคยปิดบังอำพราง ก็เบาบางลงด้วยอำนาจสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม จนกว่าจะแจ่มแจ้งชัดเจนจนพัฒนาเป็นระดับปัญญาวิมุตติ รู้แจ้งแทงตลอดในรูปนามอารมณ์ความคิด <coughs> เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนกระทั่งแจ้งอนัตตาว่าไม่มีอะไร เป็นเราของเราตัวเราเลย <coughs> รอบตัวล้วนมายาตัวข้าไม่มีอะไร <coughs> แต่เมื่อยังดำรงขันธ์อยู่ สิ่งที่ ผู้ที่รู้แจ้งธรรมแล้วต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็น เบื้องต้นท่ามกลางหรือที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอริยะ บุคคลชั้นต้น ระดับกลางและระดับจนกระทั่ง ถึงอรหัตผล <coughs> เมื่อดำรงขันธ์อยู่ อย่างไรก็หนีขันธวิบากไม่พ้น <coughs> ตัวขันธวิบากกับจิตวิมุตตินั้นมันคนละส่วน ขันธวิบากนั้นเป็นส่วนของสมมุติ จิตวิมุตตินั้นคือพ้นจากรูปนามอารมณ์ความคิด พ้นจากมายาทั้งปวงแล้วก็จริง แต่เมื่อยังดำรงขันธ์อยู่ก็ต้องอาศัยขันธ์ เพราะฉะนั้นขันธ์ห้า ก็เป็นสิ่งที่ต้องรองรับ สิ่งที่ดีและไม่ดีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ต้องเสวยผลแห่งกรรมนั้น แต่ด้วยธรรมชาติรู้ธาตุรู้อันเป็นอมตะธาตุนั้น ก็รับรู้รับทราบ ตามธรรมชาติธรรมดา กรรมมีแต่ไม่มีผู้รับผลของกรรม ขันธ์ห้ามีแต่ไม่มีผู้ครอบครองขันธ์ห้า ทางเดินมีแต่ไม่มีผู้เดินทางนิพพานมีแต่ไม่มีใครไปนิพพานอรหันต์มีแต่ไม่มีใครเป็นอรหันต์ <coughs> เพราะสิ้นอุปทานหลงว่ามีเรา เรามีจึงมีทุกข์ ทุกข์มีเพราะมีเรา เรามีผู้อุปทาน สิ้นอุปทานหลงว่ามีเรา นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ เอเสนวันโตทุกขสะการพ้นไปจากรูปนามคือที่สุดแห่งทุกข์ ถ้าเรามีการสังเกตพินิจพิจารณาย้อนไประลึกถึงพระโมคคัลลาพระองคุลิมานในวิบากของท่านลองไปศึกษาดู แม้กระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้กระทั่ง ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลาย ท่านก็เสวยวิบากกรรมทางธาตุทางขันธ์มีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ท่านทั้งหลายผู้มีดวงตาเห็นธรรมจงพินิจพิจารณาเอาเถิด ในส่วนของธาตุของขันธ์ย่อมมีวิบากขันธ์ติดตามมา ไม่ว่าจะเป็นพุทธอรหันต์เกจิอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติธรรมผู้รู้ธรรมแจ้งธรรม สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือกรรมและผลของกรรม เพราะฉะนั้นกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกัมมังสเตวิภัชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์โลกให้แตกต่างกันไป แต่ผู้รู้ธรรมเห็นธรรมแจ้งธรรมสว่างธรรมแล้ว จิต ตัวนี้ย่อมเป็นธรรมชาติจิตเดิมแท้ที่อยู่เหนือสมมติ ไม่ใช่จิตสังขารจิตวิมุตติ คือเป็นจิตที่พ้นจากรูปนามอารมณ์ความคิดทั้งปวง จิตเดิมว่างแท้ไม่ผูกพันธรรมทั้งปวงคือว่าง ว่างถึงที่สุดคือว่างจากเราของเราตัวเรา นั่นแหละธรรมชาติจิตเดิมแท้ อมตะนิพพาน แท้ที่จริงแล้วไม่มีชื่อจะเรียกว่าจิตจะเรียกว่าใจจะเรียกว่านิพพาน หรือจะเรียกว่าสุญญตาหรือจะเรียกว่าสิ่งใดๆก็เรียกตามภาษาสมมุติ ถึงที่สุดแล้วไม่มีคำพูดและคำอธิบายใดๆนั่นแหละรอบตัวล้วนมายาตัวข้าไม่มีอะไรผู้รู้ไม่พูดผู้พูดไม่รู้ ผู้ใดถึงสัจธรรมผู้นั้นย่อมถึงความสงบ เห็นความจริงตามเป็นจริงก็คือเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ตีให้แตกนะเห็นเราไม่ใช่เห็นพระพุทธเจ้าเหาะมาลอยมามานั่งแสดงธรรมนะ เห็นเราตถาคตก็คือพบใจเจ้าของนั่นเอง ผู้ใดทำใจให้เหนือสังขารได้ย่อมพบพระธรรมอยู่ที่ใจ เราคือพระพระคือเราผู้ไม่รู้จักตนเองเปรียบเสมือนดังบัวใต้น้ำ เจริญพรเจริญธรรมบุญรักษาอจุดชอจุดเชตวันน้องพ่อได้เราพุทธจิตธรรมยานเอวังก็มีด้วยประการรัชนีแล ธรรมะรัศสั้นง่าย สู่ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติเช้านี้เอวังก็มีด้วยประการรัชนีแล สุกิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายสุขใจจงมีความเกษมสำราญเถิด